ตรงที่นอนอ่ะ
อืม เยี่ยวไปเรื่อยอะเองอ่ะเออ อ่ะดูที่เนี่ยผู้ต้องหานะเออผู้ต้องหาดูผู้ต้องหาเนี่ยเอาเอา
ประหยัดประหยัดแล้วกันพี่
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
น้องเขาหายตรงไหนอะคะ
โดดออกทางหน้าต่าง
อืม หน้าต่างนี่เหรอคะ? เขามากระโดดตรงไหนอะคะ?
ช่องนี้เลยจ้ะ
ตอนนั้นเราเห็นไหม?
เห็นจ้ะ
อืม
ที่เขาจะออกไปอย่างนี้เกือบทุกวัน แล้วก็ก็จะกลับมาเอง
อืม อืม
ก็พอดีวันนั้นออกไปแล้วก็ไม่กลับมา
อืม กี่วันแล้วคะ?
ได้สองอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่วันอังคารวันที่หกอะจ้ะ
อืม ตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงไหม?
ก็ห่วง
คุณป้าคะ อันนี้คืออาหารของน้องเหรอคะ?
ก็ อย่างนี้จะยี่สิบกว่าบาทเนาะ แล้วก็อย่างเงี้ยสองห่อแล้วสองร้อยกว่าบาท
อืม
สองร้อยห้าสิบเลยประมาณ ตอนประมาณหกโมงกว่าๆเนาะ พอกินข้าวเย็นเสร็จ ชิบเขาก็กระโดดออกทางหน้าต่างอะเนาะ แล้วก็ ปกติก็จะกลับมาแล้วเคยออกไปแบบเนี้ย ทุกวัน แล้วแต่วันอังคารวันที่หกอ่ะ ไม่มาเลย ออกไปแล้วไม่กลับมาเลย
คุณป้าคะ ตามหายังไงคะ?
ตามหาก็ลูกชายเขาก็มาเดินตามหารอบๆบ้านเนาะ บริเวณแถวๆบ้าน รอบๆบ้านเนี่ย สามสี่หลังเนี่ย จ้ะ
อืม แล้วทางนี้เป็นแมวที่รักของเขาหรือยังไง?
ใช่ใช่ เขาเป็นคนซื้อไง แล้วเราก็เขาเอามาให้เราเลี้ยงเงี้ย เราเลี้ยงเราก็รักแหละ
อืม
แต่ทีนี้เขาก็เคยออกไปไงทุกทุกทีอ่ะ แล้วก็กลับมา แล้วเราออกไปเมื่อวันอังคารตอนเย็นแล้วเราก็ไม่มาอีกเลย
อืม อืม ค่ะ คุณป้าคะ ทางนี้ลูกชายเราเครียดไหมคะ?
เครียดจ้ะ เพราะว่าเขารักของเขาเนาะ
อืม
อาหารอะไรเขาก็ซื้อมาให้
อือฮึ
ของเล่นของอะไรก็มีอะไรเขาจะคอยซื้อมาให้อยู่
อืม
เรื่อยๆ
นอนแผะแท้เลย เออ ดูนี่เอา สบายใจสุดๆ ดูหน้าดูหน้าดูหน้ามัน